มาเลยครอบครัวต้องเป็นครอบครัวใหญ่ๆ
มามามา
มามาเลยเอาเชิญ ภรรยาใครครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครล่ะ
ต้องจับแหละ
ใครอ่ะ
ใคร
แม่ใครใครใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียโหน่งเหรอ
สวัสดีครับ
แม่แม่ผมแม่ผม
คุณอะไรครับ
คุณประคองคุโตค่ะ
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อพานุพันธ์ครุโตครับ
อ้าว เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเฮ้ย
นี่คุณแม่
กันนะ
แม่
โหน่งฝากถามแม่ มีมีมีสักสองหมื่นไหม
ไปยืมเงิน
พูดเลย
เดี๋ยวคุยกันข้างหลัง
โอ้เหรอ
ก่อนอื่นต้องถามว่า
อันนี้สงสัยรุ่นเดียวกับเมียผมแหละ
โอ๊ย อันนี้แม่ผมนะ แม่แม่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่แล้วแม่เท่าไหร่บอกอายุอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดกว่า
โอ้นี่อ่อนกว่าเมียผมอีก
แม่เป็นคนเข้มแข็งมากแล้วก็พอเราแบบพ่อก็ไม่อยู่แล้วคือว่าพ่อเราเอ่อเสียไปแล้วเนี่ยก็ดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักโอ้โหเก่งมาก
วันนี้วันครอบครัวนะฮะใครมีสิ่งดีๆในครอบครัวนะฮะต้องมานำมานำเสนอ
จะได้แม่เราหมดแล้ว
หมดไหนพี่แม่มีขายมีหมดด้วยเหรอ
ไปแล้ว แม่ผมเสียเสียไปแล้วแต่ผมก็ยังไปไหว้อยู่
แม่ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วครับพ่อผมก็ไม่อยู่แล้ว
จึงได้มีคนที่อยู่ที่บ้าน ให้เหมือนแม่ที่สุด
ให้เหมือนแม่ที่สุด
พบกับเมียโหน่งดีกว่า ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเข็นรถเข้ามาเลยครับ
มีรถเข็นด้วยเหรอ
มาเลยครับ ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย โอ้ยพอพอลูกพอพอเบรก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 จอดจอดจอด ระวังนะครับระวังนะครับระวังโอ้ยมามามา
คนละคนนะครับ
ภรรยาคุณโหน่งเปล่า
ไม่ใช่ แม่ผม
โอ้ยพันมาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
นี่แม่ผม
น้องกลับได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอ่ะ
ลูกชายพี่
เอาซะเละเลย
แม่แม่พูดถึงลูกลูกๆหน่อยดิครับ
เขาค่อยเขาก็ดี
จะไม่ดียังไงแล้วดูสิเนี่ยฮะ
แม่
แค่แม่ใส่สร้อยดูลูกชายผมเนี่ยขี้ใครเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
พอส่งพอส่งให้คุณแม่พูดพูดมีมีอะไรไหม
เท่งเขาเป็นคนดีค่ะส้มเขาก็เป็นคนดีค่ะ
จีน
เขาไปบ้านเขาเขาก็ไปเรื่อยอะไร
แม่อยู่ที่สุโขทัยค่ะ
มากันแค่นี้ยังหาขนาดนี้
ยังไม่อีก
ภรรยาคุณโหน่งยังไม่มาเลยไม่เหรอภรรยาคุณโหน่งครับมาเชิญ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณโหน่งไปหอมเลยคุณโหน่งคุณโหน่งไปรับเลยครับ เอาละ ภรรยาคุณโหน่งเปล่า ไม่ใช่เชิญเชิญเลยนะฮะภรรยาภรรยาภรรยา
ใครเนี่ย
อะไรอะไรอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับตาหน่อยฮะหลับตา แต่ผู้หญิงคนนี้มานี่สิ นี่อะไรฮะโทนี่อะไรฮะ เราเพิ่งรู้ว่าเนี่ยขนตาเนี่ยมาจากใคร
มาจาก
นี่ต้นฉบับ
ต้นฉบับค่ะ
โอ้โห
พี่หม่ำพี่หม่ำแม่
ถามจะได้คุยจะได้คุยถึงเรื่องเรื่องลูกหน่อย
มีลูกมีลูกจะคนเหรอ
สามคนค่ะ
สามคนผู้คนใหญ่เนี่ยเป็นไผ
เป็นลูกชายค่ะ
ลูกชายคนใหญ่ลูกชายคนโตแล้วคนต่อมาเด้อ
คนที่สองกับลูกตุ๊กกี้
คนที่สองคือตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ค่ะ
คนที่สามเนี่ย
คือน้องต้อมค่ะ
เป็นน้องสาวชื่อต้อมค่ะเป็นคุณหมอค่ะ
เอาคนนี้ดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่าคุณคุณแม่พูดถึงลูกคนนี้หน่อยดีกว่าว่าเออเป็นยังไงบ้างนี่คุณแม่อ่า
ตอนนี้ก็ดีแล้วจ้า
ตอนนี้ก็ดีมากๆเลยล่ะ
ไม่แม่แม่ไม่มีหนี้สินใช่ไหมครับ อ่าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่มีหนี้สินแล้วคุณแม่
พอตุ๊กกี้ล่ะค่ะ
กอดกันพูดน้อยหน่อยแต่กอดกันเยอะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาไปกอดโอ้ย